ช่วงชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุนะครับกรมทางหลวงอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ครับ
ค่ะ
พร้อมเปิดบริการช่วยเหลือฉุกเฉินผ่านไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงรองรับการเดินทางของประชาชนครับนายสราวุธทรงศรีวิไลอธิบดีกรมทางหลวงเปิดเผยว่าในช่วงของเทศกาลปีใหม่ที่ถึงอยู่ตอนนี้นะครับผมช่วงนี้เลยจะมีคนเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วก็ท่องเที่ยวเนี่ยเป็นจำนวนมากทางกรมทางหลวงเองจึงได้เตรียมความพร้อมในการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยระหว่างวันที่ 29 ธันวาคมที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 4 มกราคมครับในการรองรับการเดินทางของประชาชนสู่ภูมิภาคต่างๆสำนักงานทางหลวงนะครับแล้วก็แขวงทางหลวงทั่วประเทศเนี่ยมีการดำเนินการเลยคือตรวจสอบป้ายจราจร
ค่ะ อืม
สัญญาณไฟจราจรไฟฟ้าแสงสว่างให้พร้อมใช้งานแล้วก็มีการตรวจสอบและแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงจุดอันตรายพร้อมบำรุงรักษาทางหลวงให้อยู่ในสภาพที่ดีและมีรถบริการช่วยเหลือฉุกเฉินครับเพื่อช่วยเหลือผู้ใช้ทางเมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือรถเสียทั้งนี้ครับกรมทางหลวงเนี่ยได้มีการจัดตั้งจุดให้บริการทั่วไทย
ค่ะ
421 แห่งแบ่งเป็นจุดให้บริการทั่วไทยนะครับโดยแขวงทางหลวงกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆเนี่ย147
ค่ะ
แห่ง จุดให้บริการตำรวจทางหลวง 201 แห่งและจุดให้บริการสถานีตรวจสอบน้ำหนักและพักรถบรรทุก 73 แห่งซึ่งภายในจุดบริการจะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่พร้อมให้บริการประชาชนผู้ใช้ทางตลอด 24 ชั่วโมงถ้าเกิดสมมติว่าท่านไม่ชินเส้นทางอาจจะไปเส้นทางเลี่ยงไปเส้นทางที่
ค่ะ อืม
เลี่ยงจากทางหลักมาก็จะมีการให้ข้อมูลเส้นทาง
ค่ะ
และถ้าบางคนจะไปเส้นไหนดีที่รถจะไม่ติดนะครับมีการแนะนำทางเลือกบริการน้ำดื่มรวมทั้งแอลกอฮอล์ล้างมือหน้ากากอนามัยแล้วก็มีการเตรียมห้องน้ำสะอาดบริการประชาชนเนี่ย581 แห่งด้วยกันครับ
ค่ะ
ซึ่งทางอธิบดีกรมทางหลวงกล่าวนะครับว่ากรมทางหลวงเนี่ยได้มีการยกเว้นนะครับค่าธรรมเนียม ยกเว้นค่าธรรมเนียมนะครับผ่านทางบนทางพิเศษหมายเลข 7 หรือว่ามอเตอร์เวย์
อืม
กรุงเทพชลบุรีพัทยามาบตาพุธแล้วก็ทางพิเศษหมายเลข
ค่ะ
9 บางปะอินบางพลีรวมไปถึงช่วงของพระประแดงบางขุนเทียนตั้งแต่เวลา เที่ยงคืน1 นาทีของวันที่
อืม
30 ธันวาคมคือตอนนี้ที่เรากำลังอ่านข่าวตอนนี้เนี่ยคือใช้ฟรีแล้วนะ
ค่ะ อืม
จนถึงนะครับช่วงวันที่ 3 มกราคมตอนเที่ยงคืนครับ
ค่ะ
นอกจากนี้จะมีการเปิดให้บริการวิ่งฟรีชั่วคราวบนเนี่ยเส้นทางกลับบ้านพี่กบเลย
ค่ะ
ทางหลวงพิเศษหมายเลข 6 ช่วงปากช่องสีคิ้ว 35.75 กิโลเมตรตั้งแต่ 29 ธันวาคมถึงวันที่ 4 มกราคม 6 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มโดยจัดการจราจรแบบเดินรถทางเดียวช่วงนี้เนี่ย 29 มาถึงวันนี้วันที่
ค่ะ
31 จะเป็นเส้นทางขาออกคือเป็นการระบายรถจากกรุงเทพไปทางอีสาน
อืม ค่ะ
วิ่งทางเดียวส่วนวันที่ 1 2 3 4 จะเป็นการให้วิ่งก็คือทางขาเข้ากรุงเทพเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเดินทางเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและกลับจากภูมิลำเนามาทำงานในกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามขอความร่วมมือผู้ใช้ทางขับขี่ด้วยความระมัดระวังปฏิบัติตามกฎจราจรวางแผนการเดินทางล่วงหน้าเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับหากต้องการสอบถามข้อมูลการเดินทางเพิ่มเติมหรือแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายระหว่างทาง ติดต่อได้ที่สายด่วนกรมทางหลวง 1586 โทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมง และถ้าเกิดใครไปเส้นทางของมอเตอร์เวย์สายด่วนมอเตอร์เวย์ครับ 1586 กด 7 และตำรวจทางหลวงครับ 1193
ค่ะ